สวัสดีค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆเรายังเข้ามายังจำนวนยังไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ว่าครูหมีดูจากปริมาณคนที่ออนละ ก็ถ้าจะรอให้ครบก็น่าจะเสียเวลา เดี๋ยวครูหมีจะอัดคลิปไปด้วยนะคะ ท่านที่เข้าร่วมซูมได้เนี่ยน่าจะเห็นจากหน้าจอละ ส่วนท่านที่ยังไม่ได้เข้ามา เดี๋ยวครูหมีจะเอาคลิปลงให้ในกลุ่มอีกทีนึงนะคะ เบื้องต้นเนี่ยเรามาดูกระบวนการในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างงบรายหัวก่อนนะคะ มาทบทวนกันว่าเราทำเหมือนกันไหมนะคะ อันดับแรกเลยก็คือเราติดตามหนังสือกรมนะคะ ว่าเขาแจ้งโอนงบรายหัวมาให้ศูนย์เด็กเล็กหรือยัง ซึ่งที่ผ่านๆมาเนี่ยก็จะมีการแบบโอนมาปีละ2ครั้งนะคะ ในปีงบประมาณ 64 ที่ผ่านมาเป็นแบบนั้นนะคะ แต่ในปีงบประมาณ 2565 เนี่ยงบมาแบบทีเดียวเลยนะคะเดี๋ยวคุณมีให้ดูนะในตัวหนังสือแจ้ง งบ 65ตัวนี้นะคะ เป็นหนังสือลงวันที่ 15 ตุลาคม 2564 นะคะ ตัวเนี้ยกรมเขาจะแจ้งโอนงบรายหัวของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กมานะคะ แล้วก็เป็นงบที่เรียกว่า เป็นปีแรกในหลายๆรอบปีที่ผ่านมาที่รอบนี้ที่กรมเขาโอนมาแล้วเขาโอนมาแบบก้อนเดียวเลยนะคะ หนังสือตัวนี้คือเป็นการโอนแล้วนะคะ การโอนแล้วนะความหมายคือเงินมาแล้วนะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นหนังสือแจ้งจัดสรรเฉยๆนะคะ เป็นการโอนเลย เสร็จแล้วรายละเอียดของตัวหนังสือย่อยที่เราจะดูว่า งบรายหัวของเรานั้นได้กี่บาทก็จะมีตัวนี้นะคะ เป็นไฟล์ Excel แนบมาอีกไฟล์หนึ่งนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีเป็นจังหวัดนะคะ แล้วก็มีเป็นลายอปทไปนะคะ เราก็จะดูจากชื่อจังหวัดก่อน แล้วก็มาดูอปทของเรานะคะอำเภอแล้วก็อปทของเรา ถ้าจะดูรายละเอียดปลีกย่อยว่าเราได้กี่บาทนะคะ เราก็จะดูจากด้านหลังนะคะ เนี่ยด้านหลังนี้นะคะ จะมีอยู่นะจำนวนเด็กกี่คนนะคะอปทมีทั้งหมดกี่อปทนะคะ ตรงนี้นะคะ จะมีจำนวนเด็กอยู่ อันนี้เราก็จะรู้ละว่ากรณีศูนย์เด็กเล็กของเรานั้นได้งบประมาณมากี่บาทนะคะ เด็กกี่คนค่ะ นี่คือจำนวนอปทนี่คือจำนวนเด็กนะคะ นี่คือตัวเงินนะคะ แต่ก็จะลำบากนิดนึงกรณีศูนย์เด็กเล็กที่อันนี้คือเขาโอนรวมนะคะ ไม่ได้แยกศูนย์นะ เราจะสังเกตดูนะ อย่างกรณี อบต.ไล่โว่เนี่ย265 1อบทเนี่ยแสดงว่าเขาเอาเด็กทั้งตำบลมารวมกันนะคะ ทั้งอปทมารวมกันนะคะ นี่ตัวหนังสือจัดสรร โอเค เมื่อเราเห็นหนังสือแบบนี้แล้วสิ่งถัดไปที่เราจะทำนะคะ ก็คือเราก็จะต้อง ร่างโครงการนะคะซึ่งจริงๆเนี่ยตัวโครงการเนี่ยเราทำไว้ตั้งแต่ในการทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณแล้วนะคะแต่หลายแห่งเนี่ยอาจจะยังไม่เสนอนะคะเราก็อย่างน้อยตอนที่เราจะทำบันทึกความผลักงบเนี่ยเราก็ร่างโครงการให้เรียบร้อยนะคะโครงการเราก็จะตามแบบฟอร์มของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นก็จะมีการอ้างนะคะว่าอยู่ในมาตรฐานใด ตัวบ่งชี้ใดรายการพิจารณาข้อใดนะคะ หลักการเหตุผลคร่าวๆนะคะงบประมาณที่เราได้เนี่ยเป็นเงินทั้งหมดกี่บาทนะคะ อันนี้ถ้าถามว่าตัวเลขงบประมาณของเราทั้งหมดกี่บาทนะคะ อันนี้นี่ตอนนี้เป็นงบ65แล้วนะคะซึ่ง 1,700 บาทของครูหมีมีเด็ก50คนก็คืองบเต็มเลยตามจำนวนเด็กที่ตั้งไว้ในข้อบัญญัติ หรือเทศบัญญัตินะคะ ถามว่าเวลากรมเขาโอนมาเนี่ยเวลาคุณครูจะทำบันทึกไปผลักเนี่ยคุณครูสมมตินะในข้อบัญญัติมี50แต่เด็กจริงๆของคุณครูอาจจะมีแค่40คำถามที่ตามมาคือแล้วเราจะผลักเท่าไหร่ มี3ช้อยให้เลือกนะคะ เด็กสมมุติว่าเด็กจริงๆมีอยู่40นะคะ แต่ในข้อบัญญัติหรือเทศบัญญัตินั้นเขาตั้งให้เราที่50นะคะ แล้วกรมโอนเงินมาเนี่ยกรมโอนมาแค่30งงคำถามไหมเดี๋ยวคุณหมีพิมพ์ในไลน์ด้วยนะไม่รู้ว่าคนในไลน์เขาจะทันอ่านกับเราไหมนะคะ สมมุตินะคะว่า คำถามนะทุกคนคิดตามนะที่เราจะเจอปัญหานะคะ สมมุติว่ากรมนะคะ โอนเงินรายหัว มา30คนตามเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่า LEC นะคะเนาะ LEC แต่เด็ก มีจริง40คน ซึ่ง ในข้อบัญญัตินะคะหรือเทศบัญญัตินะคะ ตั้งไว้50คน คุณครูจะทำ โครงการหรือบันทึกข้อความเสนอ ขอ ผลักงบนะคะขอผลักงบรายหัวนะ ขอผลักงบรายหัว ลงสพด.ที่จำนวน เด็กนะคะ กี่คน ถ้าพอเราตอบข้อนี้ถูกนะคะ ถ้าพอเราตอบข้อนี้ถูกถ้าคุณครูใช้มือถือแล้วก็เปิดซูมอยู่ไม่สามารถไปพิมพ์ในไลน์ได้นะคะคุณครูสามารถส่งเป็นข้อความมาในซูมได้นะในกล่องแชทนะคะ มันจะมีกล่องแชทอยู่นะ มันจะมีกล่องแชทอยู่เรา เนี่ยที่ครูหมีส่งเป็น111ไปนะคะคุณครูสามารถส่งเป็น คำตอบมาในกลุ่ม ในกล่องแชทได้นะคะ อันนี้นะคะคือเป็นอยู่ปัญหาหนึ่งที่คุณครูหลายคนเนี่ยก็จะเจอปัญหาว่าแล้วเราต้องผลักที่กี่คน บางคนบอกว่าผลักตามข้อบัญญัติ บางคนบอกผลักตามจำนวนเด็กที่มีอยู่จริง บางคนบอกว่าผลักตามที่กรมโอนมาเรามี3ช้อยนะคะ คุณครูลองคิดดูนะ แล้วเดี๋ยวครูมีจะมาเฉลยสุดท้ายนะคะมีให้กอไก่ ตามจำนวน เด็ก ที่มี อยู่จริงเนี่ยในคำถามของเราคือกี่คนคะ40คนเนาะ ขอไข่ตาม ข้อ บัญญัติหรือ เทศบัญญัติ50คนนะคะ ต่อไปคือ ตามที่กรม โอนมา30คน ตามที่กรมโอนมาจาก ข้อมูล LEC 30 คนนะคะ งองู ถูกทุกข้อ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะตอนนี้คุณหมีไม่เฉลยนะ ทิ้งไว้นะ เดี๋ยวจะมาดูทีหลังนะคะเรากลับมาต่อคลิปบรรยายนะคะ โอเค เมื่อเราดูหนังสือจัดสรรเสร็จเราก็ทำโครงการผลักงบนะคะ แบบฟอร์มนี้เป็นแบบฟอร์มจากกรมนะคะ ก็มี ผู้เสนอโครงการเนาะ ผู้เห็นชอบ แล้วก็ผู้เห็นชอบ ผู้เห็นชอบ ผู้เห็นชอบ แล้วก็จบด้วยผู้อนุมัตินะคะ โอเค พอโครงการเราเสนอไปเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ เราก็หมายถึงว่าตัวโครงการเนี่ย เวลาเราทำมันจะมีแค่3หน้าโครงการเนี่ย ให้คุณครูทำตัวบันทึกข้อความปะหน้าไปด้วยนะคะ บันทึกข้อความ คือเป็นบันทึกข้อความขอผลักนะคะ ขออนุมัตินะคะ เบิกหักผลักส่งเงินอุดหนุน วงเล็บค่าสนับสนุนค่าจัดเรียนการสอน นี่คือตามหนังสือที่กรมแจ้งจัดสรรนะคะ หนังสือแจ้งโอนงบมาเดือนตุลาครูหมีก็ทำขอผลักงบไปเดือนพฤศจิกนะคะ ก็อ้างข้อบัญญัติของต้นสังกัดเรา อ้างแผนงบประมาณของเรานะคะ แล้วก็หนังสือที่กรมเขาแจ้งจัดสรรมา แล้วของครูหมีที่มีบันทึกข้อความอีกอันหนึ่งที่อ้างถึงคือเป็นบันทึกข้อความการรายงานข้อมูลเด็กค่ะ ศูนย์ครูหมีมีการรับสมัครเด็กเรื่อยๆทุกเดือนค่ะ ดังนั้น ตอนงบรายหัวมาเดือนตุลาครูหมีก็จะผลักเงินช่วงเดือนพฤศจิกเนี่ยครูหมีก็จะเอาข้อมูลเด็กตอนสิ้นตุลาเนี่ยมาอ้างค่ะว่าเด็กมีอยู่จริงกี่คนนะคะ ก็มีเรื่องเดิมข้อบัญญัติตั้งงบไว้สำหรับเด็กกี่คนกี่บาท แล้วสอดคล้องกับแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณของศูนย์เด็กเล็กของเราหรือไม่นะคะ แล้วก็หนังสืออบต.ตั้งงบไว้ให้ครูหมี50คนนะคะ เสร็จแล้วไปดูหนังสือกรมเนี่ยโอนมาที่31คนเห็นไหมคะอบต.ตั้งให้ครูหมี50คนนะ50คนนะเดี๋ยวขยายนิดนึงอบต.ตั้งในข้อบัญญัติเนี่ยข้อบัญญัตินะ ข้อบัญญัติเนี่ยตั้งไว้ที่50คน แต่ไปดูหนังสือกรมแล้วนะคะ กรมโอนมาเนี่ย50,000 กว่าบาทเนี่ยเอาไปหาร 1,700 เนี่ยเท่ากับเด็กที่จำนวน แป๊บหนึ่งนะคะ พอขยายใหญ่แล้ว กรมโอนมาให้ครูหมีที่31คนนะคะ แต่ว่ามาดูข้อมูลจริงๆค่ะครูหมีมีเด็กทั้งหมดอยู่48คนค่ะเราเห็นตัวเลขแล้วนะคะ ข้อบัญญัติตั้งไว้50กรมโอนมา31คนตามข้อมูล LEC ตอน10 มิถุนายน64ค่ะแต่ว่าเด็กเด็กจริงๆของครูหมีนะตอนนี้มีอยู่48คนค่ะ ระเบียบอ้างเรียบร้อยนะคะอ้างระเบียบรายได้2562นะคะ ทำไมตรงนี้มันตัวเลขกว่าเพื่อนล่ะคะ <laughs> ระเบียบรายได้2562นะคะ ข้อ6นะคะเรื่องเงินรายได้ของสถานศึกษา แล้วก็วงเล็บ1นะคะอปท.จะต้องแบบท้องถิ่นตั้งงบประมาณคือประมาณว่าเงิน รายได้ที่ได้มาข้อนี้หรือว่าเป็นเงินที่อุดหนุนเนี่ยพวกนี้นะคะรายหัวหรืออาหารกลางวันอะไรพวกนี้ตามข้อ11แล้วนะคะ เมื่อสถานศึกษาได้รับมาแล้วเนี่ยให้จัดทำโครงการแล้วโครงการต้องบรรจุในแผนปีงบประมาณแล้วแผนนั้นต้องผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการแล้วหัวหน้าสถานศึกษาก็ประกาศใช้แผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณให้เรียบร้อยก่อน เมื่อสถานศึกษาเนี่ยใช้จ่ายเงินรายได้นะคะแล้วหากมีเหลือ ก็ให้ตกเป็นเงินสะสม ความหมายคือเงินรายหัวเนี่ยเมื่อครูหมีขอผลักจากอบต.มากี่บาทเนี่ยถ้าครูหมีเอามาซื้อของแล้วมันเหลือก็ไม่ต้องคืนค่ะให้ตกเป็นเงินสะสมนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูเฉลยคำตอบนะ ว่า เราจะขอผลักที่กี่บาทที่กี่คนนะคะ ทุกคนเห็นนะตรงนี้นะ เห็นไหมคะครูหมีขอผลักที่48ค่ะ หลักการมีอยู่ตรงนี้นะ กรมโอนมาเท่าไหร่แล้วแต่กรมนะคะ2ข้อบัญญัตินั้นสำคัญค่ะ ครูหมีอ้างตั้งแต่ต้นแล้วนะคะว่าข้อบัญญัตินั้นเขาตั้งให้ครูหมีที่50คน ดังนั้นถามว่ากรมให้มาแค่31คน แต่เด็กครูหมีมี48คนถ้าครูหมีผลักมาแค่31เอ้าแล้วเด็กที่เหลือล่ะคะเอาเงินซื้ออะไรที่ไหนให้ใช้ถูกไหมคะดังนั้นเราสามารถขอเบิกตามจำนวนเด็กที่มีอยู่จริงแต่ต้องไม่เกินที่ต้นสังกัดตั้งให้ค่ะ นะคะต้องไม่เกินนะ แต่ไม่ใช่ว่าเรามี48เขาตั้งให้50เราขอเบิก50เลยไม่ใช่นะไม่ใช่เราอิงเด็กอยู่เราอิงเด็กที่มีอยู่จริงนะดังนั้นข้อนี้ทุกคนได้คำตอบแล้วนะ แต่คำตอบในนี้มันลึกนะความหมายก็คือว่าตรงกันข้ามนะสมมติ ต้นสังกัดตั้งให้ครูหมี40กรมโอนมา31เด็กครูหมีมี48เนี่ย คำตอบกลายเป็นแบบนี้นะครูหมีมีสิทธิ์ผลักแค่40นะ ถ้าครูหมีจะผลัก48ต้นสังกัดต้องทำเรื่องเปลี่ยนแปลงชี้แจงข้อบัญญัติก่อนนะคะ ดังนั้นในข้อนี้ถือว่าเป็นความโชคดีที่อปท.เขารู้แหละว่าเด็กเรามีการเพิ่มเรื่อยๆระหว่างปีเพราะเป็นนโยบายของบริหารที่ให้ครูหมีรับเด็กเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นเมื่อเขาตั้งให้ครูหมี50กรมจะโอนมากี่บาทไม่สนครูหมีขอผลักตามจำนวนจริงเลยคือ48คนนะคะ นี่คือข้อเฉลยตามนี้นะตามเด็กที่มีอยู่จริงแต่ไม่เกินข้อบัญญัตินะคะโอเคพอเราทำหนังสืออย่างนี้ไปเสร็จสรรพแล้ว อบต.หรือเทศบาลเราผลักงบเขียนเช็คให้เราเรียบร้อยเราก็เอาเช็คไปนำฝากนะคะเช็คไปนำฝากอันนี้ครูหมีจะแจ้งชัดเจนเลยนะก็คืองบรายหัวของครูหมีเนี่ยจะกลายเป็นว่าเป็นงบของกรมเนี่ยอยู่ที่ 52,000 แล้วกลายเป็นงบของอบต.อีกนะคะอีกอบต.อีกก้อนหนึ่งคือ 28,000 นะคะ ครูหมีจะใช้เงินจาก2ที่รวมกันได้ก้อนหนึ่งก็คือ 86,000 นะคะรวมกันมาได้1ก้อนคือ 86,000 เอ้ย 81,600 บาทนะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็ขอคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณาสื่อนะคะ ศูนย์เด็กเล็กเราไม่มีสิทธิ์ออกหนังสือคำสั่งดังนั้นเราเลยต้องไปจองเลขคำสั่งจากอบต.นะคะก็คือไปจองเลขของเขา แล้วก็เป็นคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการพิจารณาคัดเลือกสื่อการเรียนการสอนวัสดุการศึกษาและเครื่องเล่นพัฒนาการเด็กปฐมวัย คำสั่งตัวนี้เราตั้งตามหนังสือของกรมส่งของกระทรวงมหาดไทยนะคะที่มท.ก็คือเรียกง่ายๆก็คือเป็นหนังสือว801ทุกเดี๋ยวครูมีหยุด